เราจะมาเรียกร้องความสนใจจากทุกคนในโรงเรียนกันนะคะ นี่แหละฉันจะมากำจัดทุกคนที่เมินฉันเข้าใจไหมนี่แน่ <laughs> เพื่อน เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะนะได้ไหมฉันอยากมีเพื่อนน่ะขอร้องแหละหันมาสักทีเถอะ หันมาสักทีเถอะนี่แน่
Fail.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ แล้วก็อยู่กันในเกม Yandere Simulator เช่นเคยนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงน้องยันจังบ้างไหมเอ่ย <laughs> แต่ปอเนี่ยคิดถึงยันจังมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ คือเราก็ห่างหายจากการเล่น mod เนี่ยมานานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยพอจะมารื้อฟื้นสักหน่อยแล้วกันนะคะ โอ้โห โอ้โห เอาละค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาสวมรอยเป็นใครก็ต้องติดตามกันด้วยนะคะ มารอลุ้นว่าทุกคนเนี่ยจะรู้จักนางหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือเป็นเด็กเก็บกดนะคะ เธอคือคนไหนกันนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปรอดูกันเลยแล้วกันเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ขอมาเปลี่ยนกกน.ก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาในธีมสีแดงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใส่กกน.สีแดงนะคะเพื่อนๆ ไปจ้า โอเค ยันจังพร้อมแล้วค่ะทุกคน ไปดูกันดีกว่า โอ้ และฉันก็มาถึงโรงเรียนแล้วน่ะ ไม่รู้ว่าพวกเธอเนี่ยจะเคยเห็นฉันบ้างหรือเปล่า อ๋อ ก็แง่ละสิ เพราะว่าฉันน่ะมันไร้ตัวตนนี่นา ใช่ ฉันน่ะเป็นนักเรียนที่ไร้ตัวตน ฉันน่ะตัวคนเดียว ไม่มีแม้แต่เพื่อนสักคนเลย เอาล่ะ ในเมื่อทุกคนในโรงเรียนเนี่ยต่างพากันเมินฉันใช่ไหม ได้ เดี๋ยววันนี้นะ ฉันน่ะจะมาทำให้ทุกคนเนี่ยสนใจฉันด้วยการเรียกร้องความสนใจจากทุกคนยังไงล่ะ <laughs> ทุกคนก็สำหรับธีมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ คือเป็นธีมที่ปอเนี่ยไม่เคยเล่นเลยนะคะ สำหรับใครที่คิดถึงการเล่นมอดแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้ปอกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าพักนี้เนี่ยไม่รู้ว่าคนดูนะหายไปไหนหมดนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งยันจังไปเลยนะคะ โอเค โหถือว่าสีเนี่ยสวยเลยนะคะเห็นไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันคือสีแห่งความชั่วร้ายนะคะฮึใช่แล้วทุกคนมันคือสีแห่งความชั่วร้ายแล้วก็แห่งปีศาจยังไงล่ะคะทุกคนลองสังเกตที่ท่าเดินของเราสิคะว่ามันเป็นยังไงคะอ๋อใช่ค่ะคนที่เดินแล้วจับแขนแบบนี้นะคะคือคนที่กำลังอมทุกข์อยู่นะคะใช่แล้วคือฉันเนี่ยกำลังอมทุกข์อยู่นะเพราะว่าฉันน่ะมันโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลลมพัดลมเพอ๋อไม่ใช่นะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่นะคะมาเป็นเพลงลูกทุ่งเฉยเลยนะคะเอาล่ะสวัสดีค่ะรุ่นพี่แชะจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นพี่ก็เคยเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ฉันเนี่ยเคยแอบชอบอยู่แต่ว่าฉันเนี่ยคิดผิดไปฉันคิดว่ารุ่นพี่เนี่ยอยู่สูงเกินเอื้อมน่ะฉันก็เลยเลิกชอบแล้วแหละเอาละค่ะเรามาสำรวจโรงแรมกันดีกว่านะจ๊ะอู้ นี่คือฉันเหรอเนี่ยมีคนว่าฉันน่ะดูสิคะว่าตัวฉันเนี่ยเลือดเลอะเต็มเลยน่ะใช่แล้วทุกคนมันคือธาตุแท้ของตัวเรานั่นเองนะคะ <laughs> อาจารย์งั้นเหรอขนาดอาจารย์เนี่ยยังไม่สนใจฉันเลยนะทุกคนคิดว่าไงคะและนี่คือห้องพยาบาลนะคะนางพยาบาลก็คือใส่ชุดเดิมเนาะโอเคเราจะไปดูที่ห้องอื่นกันนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะจ๊ะเฮ้ยสองคนนี้คือฝาแฝดนี่นาดูสิคะทุกคนโอ้คือหน้าตาเนี่ยแอบเหมือนกันเลยนะคะฮัลโหลพวกเธอฉันต้องการเพื่อนน่ะพวกเธอพอจะเป็นเพื่อนฉันได้ไหมไม่นะออกไป <gasps> นี่คือฉันกำลัง โดนเมินเหรอคะเนี่ยแย่จังเอาละค่ะมา ไหนๆก็มาแล้วอ่ะเนาะทุกคนเราเข้ามาหยิบมีดกันดีกว่าค่ะอู้หูยอันนี้คือเป็นมีดสีเขียวนะคะทุกคนเอาละเอาละปึ๊บเราก็ได้มีดมาแล้วนะคะผมโอ้ และนี่คือห้องชมรมนักแสดงนะคะอยากรู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะอุ๊ยห้องนี้มันมีรูปภาพแปลกๆค่ะเอ๊ะทุกคนสังเกตไหมคะว่าตัวเราเนี่ยปกติเนี่ยคือจะมีดอกไม้เนี่ยอยู่บนผมใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือไม่มีนะคะหรือว่าอ๋อ นี่พวกเธอจะบอกว่าตัวที่ปอเล่นอยู่เนี่ยก็คือตัวที่อยู่ในชมรมดอกไม้หรือเปล่าอุ๊ยก็เป็นไปได้นะคะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปทำอะไรมานะคะถึงได้กลายเป็นอย่างนี้ไปได้นะคะหุยจะต้องเกิดอะไรกับเขาแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆเอาละโอ้โห ล็อกเกอร์นะคะเป็นสีเลือดหมูเนาะแล้วก็กระจกเป็นสีเขียวนะครับมาค่ะทุกคนเอาละค่ะต่อไปคือมาดูชุดว่ายน้ำของนางกันดีกว่าค่ะทุกคนปรึ๊บดูซิว่าจะสวยหรือเปล่าปรึ๊บอู้หูยเฮ้ยมีความเป็นสีแดงค่ะแล้วก็แอบเซ็กซี่นิดนึงนะคะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเป็นรูปหัวใจนะคะอุ้ยถือว่าได้อยู่นะเป็นไงสวยไหมแล้วก็ชุดพละค่ะดูซิว่าสวยหรือเปล่าจรึมอุ้ยสีสวยมากเลยอะดูดิคือโทนสีอ่ะมันจะออกเป็นแบบว่าแนวสีเลือดหมูเลือดหมูหน่อยนะคะคือสวยเลยนะเอาดีๆดูสิสวยมากอ่ะเพราะว่ามันทำให้ผิวของน้องเนี่ยขาวขึ้นนะคะคือดูสว่างขึ้นมากๆเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะเราเนี่ยจะพลาดไม่ได้เลยค่ะต้องขึ้นไปดูที่ห้องผอ.ค่ะไปดูว่าเราเนี่ยจะมีอาวุธส่วนตัวหรือเปล่านะคะไปดูกันค่ะปึ๊บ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  อุ๊ยผอ.อยู่นี่นาโอ้โหเป็นดาบสีแดงนะคะทุกคนเฮ้ยดาบสีแดงโคตรสวยเลยอะแต่ว่า มันดูธรรมดาไปหน่อยนะคะใช่ไหมใช่ไหมปอว่านะเราใช้มีดดีกว่าค่ะทุกคนเป็นมีดหั่นหมูนะคะ ใช้มีดหั่นหมูฆ่าคนดีกว่านะคะ เอาล่ะทุกคนเฮ้ยทำไมฉันเหมือนจะเจอฝาแฝดฉันหรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าไม่ใช่วะคนนี้หน้าตาเหมือนเราเลยอะเหมือนปะดูดิสีตาก็เหมือนกันนะเอาดีๆนี่เธอเป็นใครเนี่ยทำไมถึงมีหน้าตาเหมือนฉันเลยเหรอจ๊ะคือพื้นด้านบนนะคะก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีลายดอกไม้ด้วยนะคะเราจะมาเรียกร้องความสนใจจากทุกคนในโรงเรียนกันนะคะ นี่แหละคือวิธีของฉันยังไงล่ะจ๊ะ <laughs> ฉันจะมากำจัดทุกคนที่เมินฉันเข้าใจไหมนี่แน่แทงไปเลย นี่ <laughs> ขอโทษนะ แต่ฉันน่ะมันเก็บกดจริงๆนะฉันไม่เคยมีเพื่อนเลยแล้วฉันก็รู้สึกโดดเดี่ยวในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะฉันขอเถอะได้โปรดสนใจฉันที อันนี้คือเป็นท่าขำของนางนะคะเป็นไงดูดิก็คือเป็นท่าตกใจแล้วก็ถือมีดด้วยนะคะเปล่านะฉันเปล่านะนะคะเอาละค่ะไปฆ่าคนอื่นกันต่อดีกว่านะคะเราฆ่าไปแล้วถึง3ศพนะคะเป็นไงโหดปะเฮ้ย เพื่อน เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะนะได้ไหมฉันอยากมีเพื่อนน่ะขอร้องแหละหันมาสักทีเถอะ หันมาสักทีเถอะนี่เน่ <laughs> คือแบบว่าแอบดูโรคจิตนิดนึงนะคะทุกคนทำไม ไม่มีใครสนใจฉันเลยล่ะเพราะอะไรกันหรือเพราะว่าฉันเนี่ยยังดีพอหรือเปล่าหรือว่าฉันต้องดังต้องสวยทุกคนเนี่ยถึงจะสนใจฉัน <laughs> ทำไมกันทำไมกัน ทำไมกัน <laughs> ทำไมพวกเธอต้องคอยเมินฉันด้วย ทำไม หันหน้ามันนี่เดี๋ยวนี้นะฉันต้องการเพื่อน ฉันต้องการเพื่อนหันหน้ามา นาย หันหน้ามาเดี๋ยวนี้ ตอนนี้คือเรากำลังจะคลั่งแล้วนะคะต้องรีบขังก่อนเนาะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยโทรแจ้งความแล้วนะคะ ดีแล้วแหละทุกคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจกับฉันยังไงล่ะถึงแม้ว่าวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนต้องกลัวฉันแต่ว่ามันก็คุ้มค่าอยู่นะที่พวกเขาเนี่ยสนใจฉันยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ยสวยแล้วไม่นะไม่อย่าตามมาเฮ้ยไม่นะเฮ้ยทุกคนเรากำลังวิ่งหนีอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไม่นะ โอ้ ในที่สุดพวกเขาก็สนใจฉันดูสิทุกคนมีแต่คนยืนมุงเราน่ะ <laughs> คือเป็นการเรียกร้องความสนใจได้แบบว่าโหดมากๆเลยนะคะเอาดีคือโหดเกินไปหรือเปล่าแล้วเราก็มาเริ่มใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเราเนี่ยโดนจับได้นะคะเอ้ย เอาเดี๋ยวนี่มันตัวฉันหรือเปล่าเนี่ยคือทรงผมแอบเหมือนกันค่ะแต่ว่าสีดวงตาคือไม่เหมือนกันนะคะก็คือว่าเราเนี่ยโดนจับได้ไปแล้วใช่ปะรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะมาฆ่าผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้ค่ะที่เขาเนี่ยขัดขวางเรานะคะก็คือนางสภานักเรียนหัวส้มค่ะแกบังอาจมาจับฉันอย่างนั้นเหรอแกนี่มันเป็นคนขี้ฟ้องจริงๆเลยนะนางหัวส้มวันนี้แหละจะเป็นวันที่แกจะได้บอกลาเพื่อนๆในโรงเรียนแล้ว <laughs> เตรียมตัวตายได้เลย โดนแน่โดนแน่อุ้ยเฮ้ย เหมือนเขาเนี่ยจะรู้ทันเลยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเรารอจังหวะใหม่ได้นะคะ ปึ๊บโอเค มาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ย เกือบไปแล้วเรา เกือบ เอ้าปะโถ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้คือปอถือมีดตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่รู้ตัวเลยค่ะเอาใหม่เอาใหม่โอ้โห ไม่น่าเลยไม่น่าเลยเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะทุกคนคือเราพลาดไปนะคะเมื่อกี้นี้เนาะรอบเนี้ยแกไม่รอดแน่นอนเพราะว่าฉันจะฆ่าแกเพียงผู้เดียว <laughs> นี่ไง มันเขาจะรู้ตัวเลยนะคะเว้ย หรือว่าเราฆ่านางไม่ได้วะทุกคน อันนี้ปอมไม่แน่ใจนะคะว่า เราฆ่าเขาได้หรือเปล่านะคะ เนี่ยเขาหันมาทำมาทำไมคะอย่าบอกนะว่านางน่ะรู้มากค่ะทุกคนเอ้ยอะไรอะ หรือว่า เอ้ยโอ้โห มันฆ่าไม่ได้อะทุกคนขนาดว่านางกำลังก้มแล้วนะก็คือฆ่าไม่ได้นะคะให้ตายเถอะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้คะทุกคนในเมื่อเราฆ่านางไม่ได้ใช่ไหมคะก็ไม่เป็นไรค่ะแบบนี้เนี่ยก็แย่เลยสิทุกคนด้วยความที่ภาคนี้เนี่ยคือเป็นภาคเก่าเนาะก็เลยฆ่าสภานักเรียนไม่ได้นะคะคือปอนเนี่ยสังเกตแล้วว่าต่อให้เขาเนี่ยกำลังก้มปิดเสียงเพลงนะคะก็คือยังฆ่าไม่ได้เลยค่ะคือนางก็คือหันหน้ามาหาเราเลยอะโอ้โห แย่จังเลยค่ะทุกคนแอบเสียดายนะคะเนี่ยเฮ้ย แย่จังฉันน่ะอุตส่าห์จะมาฆ่าเธออะแต่ก็ฆ่าไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนไว้ปอเนี่ยจะให้น้องยันจังนะคะไปฆ่านางแทนนะคะปอขอลองไปเปลี่ยนท่าเดินซิว่ามันจะเปลี่ยนท่าเดินได้ไหมนะคะไหนไหนไหนดูซิห้องน้ำอยู่ไหนวะกำลังหาห้องน้ำนะคะห้องน้ำหมอห้องน้ำน่าจะอยู่ทางนู้นหรือเปล่าอยากลองเปลี่ยนท่าเดินดูค่ะว่ามันจะเปลี่ยนท่าเดินได้หรือเปล่านะคะมาดูกันเนาะมันเปลี่ยนท่าเดินได้นี่หว่าเป็นไงเท่ปะ ก็คือเราเนี่ยไม่ต้องคอยเดินก้มหน้าก้มตาแล้วค่ะมากดเปลี่ยนท่าเดินตรงนี้ได้เลยนะโคตรเท่อะทุกคนฉันน่ะไม่เศร้าแล้วนะเพราะว่าฉันน่ะได้ฆ่าคนเพื่อคลายความเศร้าเรียบร้อยแล้วนะสิ <laughs> เฮ้ยเธอบังอาจมายืนบังฉันเหรอระวังเถอะจะไม่ตายดีนะหล่อน <laughs> เป็นยังไงล่ะคะทุกคนคะในที่สุดนะคะคือเราก็ทำให้น้องคนนี้เนี่ยเขาเลิกเป็นผู้หญิงที่เศร้าโศกเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงดูสิน้องเนี่ยดูล่าเริงกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ <laughs> คือเป็นการเล่นที่ค่อนข้างมโนเลยนะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน